ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของ ปู่โคราชอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 18 พย 67 ลาวพัฒนาออก 402 810ครับเลขล่างก็ออก28เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดพี่น้องโชคหมานบ่เนาะ กับลาวพัฒนาปู่โคราชนะพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่ 18 พย 2567 ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูด2กับ7เน้นที่2พี่น้อง72 92 82ออก28พี่น้อง เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเข้าตัวเน้นพร้อมนะพี่น้อง เสียดายแต่ว่าพี่น้อง FC ไผกลับตัวไว้ก็ได้โชคมานกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้องปู่เพิ่นส่งมาให้แล้ว ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธ ครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับลาวพัฒนาปู่โคราช เตรียมเบิ่งในโทรศัพท์กันพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 2มาอีกแล้วพี่น้อง 2ครับเอาเบิ่งปูจับคู่ได้พี่น้องเนอะ94 14 24 96 16 26นะครับ 98 18มาอีกแล้วพี่น้อง28บาทนี้ <laughs> ตัวเก่าก็มาได้ออกได้เด้พี่น้องเนาะ ครับบาดนี้ปูเพิ่นเน้นที่2พี่น้องก็สิมี24 26 28นี่นะ ครับ ครับเอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมากะ82ออก28งวดนี้เข้ามาอีกแล้ว28หรือจะออก82อีกเด้อพี่น้อง ครับจังใดก็ขอให้ปังๆเนาะพี่น้องเนาะขอให้เข้า นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา20พย67ครับ9กับ2เน้นที่2พี่น้อง แต่ว่า94 96 98ก็เป็นตาไว้เด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งเพิ่น นะครับ94 14 24 96 16 26 98 18 28นะครับ เอามักสอบตัวเด็กก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกปังๆ นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม